สวัสดีท่านแมวทุกคนนะครับ เรากลับมาอยู่กันใน Battle Cat นะครับ เกมสำหรับแมว เอ้ย เกมสำหรับทาสแมวโดยเฉพาะนะฮะ ในวันนี้นะครับมีตู้ใหม่มาแต่ว่าบอกก่อนเลยว่าจะไม่เปิดนะ เพราะว่าเปิดไปเยอะมากแล้วเผอิญว่ามี rare ticket อยู่อันนึงนะครับ ได้มาจากการเติมพรีเมียมนะฮะ ต่ออายุบัตรพรีเมียมของเขา ก็เลยได้ rare ticket มาอันหนึ่ง ตู้นี้ชื่อตู้ Ultra Soul นะครับ เป็น Ancient Hero เป็นแมวของจริงคราวนี้ เรามีแล้วตัวหนึ่งคือคาชิคาชินะครับ มันมี Hidden Hero อยู่ขวามือบนด้วยฮะ มันหายากกว่า Uber Rare ใช่ไหมเนี่ย อะไรเอ่ย 3 ตัว rare นะฮะ 0.3% ก็น่าจะเป็นตัวนี้อ่ะแต่ว่าอาหารแมวผมไม่มีนะฮะ เติมไปเยอะแล้ว เรามีแค่ rare ticket อันเดียวนะครับ เผื่ออาจจะได้ Uber Rare โอ้ย เอาได้ lucky ticket อีก lucky ticket ได้เป็นแมวไหม ได้เป็น XP 10,000เดียวเนี่ยนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน Chapter Future นะครับ ใน Chapter ที่ 1 นะฮะ ผมเล่นมาหลายด่านมากแล้ว ผมไม่รู้ว่า1 Chapter ใน Future เนี่ย มันมีกี่ด่านนะฮะ มันไม่สุดสักที ถึงนาซาแล้วนะครับ ด่านนี้ผมติดอยู่ เพราะว่าศัตรูมันหลากหลายมาก มีทั้งสีดำ มีทั้งเอเลี่ยน แล้วก็ธรรมดานะฮะ เจ้าวิลแคทนะครับ สามารถทำ damage อย่างรุนแรงนะฮะ กับพวกเอเลี่ยนนะครับ แต่ปัญหาคือ XP ผมไม่พอ อัปเกรดไปพอไปสู้ก่อนแล้วกัน มีแค่นี้เอง อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยอัพให้ต่อ จริง ๆ นี้คือผมก็คัดมาแล้วนะว่ามันน่าจะสู้ด่านนี้ได้ แต่ต้องแทนสักตัวหนึ่งตัวนี้แล้วกันนะ Nurse ไปก่อน โอเค คือมันยิ่งสู้มันยิ่งยากขึ้นนะฮะ ต้องวางแผนมากขึ้น สแปมรัวๆบางทีอาจจะไม่ช่วยอะไร เออ มันออกมาช้าผมลืมไป ผมน่าจะรอฟาร์มเงินก่อน เออ สู้ได้อยู่ สู้ได้อยู่ เลเวลน้อยแต่สู้ได้ โอเค โอ้โห มาแล้ว มาเร็วเหลือเกิน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ถ่วงเวลาไว้ก่อนถ่วงเวลาไว้ก่อน ไม่ทันฮะ โอ้โห ตัวใหญ่มาด้วย โอ้โห เจ้าหัวมาแล้ว รอเจ้าแมวตาฟ้ามา ทันไหม ทันอยู่ ทันอยู่ โอเค อ่ะ ตัวนี้มา โอเคครับ เรียบร้อย จัดการไปได้หนึ่งชุด ไหวไหมมันโจมตีเร็วอ่ะ เจ้าคิงคอง บอสยังไม่มานะฮะโอเค มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว big boss มาแล้ว สแปมไปโอ้สีดำมาอีกตัวหนึ่ง ปืนใหญ่ไป ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยแมวผมไปแล้วเหรอแมวตาฟ้า HP เท่าไหร่เนี่ยไม่มันทนจัง ยังอยู่ อ่ะมาเจ้าแมว โอเคครับโอเคครับพอต้านได้อยู่ คำถอนี้แบบมีประโยชน์จริงๆ ในการผลักศัตรูไปข้างหลังนะฮะ โอเค ทนมากเลย HP เท่าไหร่ เฮ้ยโอ้โห แมวตาฟ้าบินไปแล้ว What เฮ้ยมันเริ่มผลักมาด้านนี้แล้วนะ มันเริ่มผลักกลับมาแล้วนะ ต้านไว้ต้านไว้ <laughs> เฮ้ย รอเงินก่อนแป๊บหนึ่ง รอเงิน ไม่นะไม่ โอ้โหถึงบ้านแล้วเข้ามาถึงบ้านเราแล้ว โอ้โห มันจะเก่งอะไรเบอร์นี้เนี่ยตัวนี้ บินไปแล้วโอ้โห ต้านไว้บ้านอย่าเพิ่งพัง บ้านอย่าเพิ่งพัง จัดการบอสได้แล้วอย่าเสียท่าลูกน้อง ไม่ได้ผลักไปก่อนผลักไป ยิงไป โอเค <laughs> ไปพังบ้านเขาบ้างไปเร็ว พาพัดลมไปด้วยไม่รู้ซะแล้ว แก๊งแมวเราก็ใช่ย่อย อุ้ยกว่าจะผ่านได้ตัวนี้ มันเริ่มยากขึ้นนี่ chapter ที่1นะฮะ แล้วผมจะปลดล็อกบาฮามุดร่าง True Form เนี่ยคือต้อง chapter ที่3มันจะเล่นผ่านไหมเนี่ย เรียบร้อยเท่าไหร่ 29,000 เอง ไม่ให้อะไรด้วย เหลือกี่ด่าน chapter นี้ ยังไม่สุดครับยังไม่ถึงมูลคือเราจะไม่รู้ศัตรูจนกว่าเราจะเข้ามาเล่นก่อนรอบนึงนะฮะว่าศัตรูเป็นตัวอะไรบ้าง ใช้ไฟพ่นใต้น้ำได้ใช่ไหม <laughs> ไฟติดใต้น้ำด้วย ด่านนี้ตัวอะไร นั่นไงโอ้โหเจ้าหมีเอเลี่ยน โอเค เจอกับเอเลี่ยน เดี๋ยวไปคัดตัวใหม่ก่อน มาดูที่คู่มือแมวนะครับ สู้กับเอเลี่ยน ตัวอะไร ติตี้นะครับสู้ได้โครนอส งั้นไปเลือกติตี้มา โอเคโอเคฟาร์มเงินก่อน มาแล้วฮะโอ้โหมาพร้อมกันทีเดียวเลยเหรอ ตามไว้ก่อนเพื่อน แป๊บนึง ตัวนี้มา โอเค เฮ้ยทำไมมากันเยอะเหลือเกิน มากันเยอะมากเลย ท่านเทพมา จัดการหน่อย หยุดเวลานะครับ ไม่มีแล้วใช่ไหม รัวรัวรัว 200,000 กว่าแล้วบ้านเขาตอนนี้ HP ของเรายัง 60,000 กว่าเองนะฮะ เรียบร้อย 29,000 Speed up บวก3 Floating Continent อ้าวด่านสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย HP 700,000 กว่า ถ่วงเวลาไว้ก่อนนะ ฟาร์มเงินก่อน รอเรียกตัวใหญ่ อ๋อ Angel เป็น Angel ฮะ มีวงแหวนอยู่บนหัวอย่างนี้ ลองดูก่อน ลองดูก่อน เผื่อไหว ไม่แน่ฮะ ไม่แน่ อาจจะได้อยู่ แต่น่าจะยังไม่ใช่บอส บอสยังไม่ออกมาใช่ไหม แกยังมีบอสซ่อนอยู่ใช่ไหมเนี่ย ชัวร์เลยผมว่า ไม่น่าจะง่ายอย่างนี้ มันง่ายเกินไป มันดูง่ายเกินไป บอสแกคือตัวอะไร แกส่งบอสมาเดี๋ยวนี้เลย ไม่มีจริงเหรอ ทำไมมันง่ายจังอ่ะอันนี้ ได้เปรียบแต่เดี๋ยวก่อน โอ้นี่ไง นี่ไง <laughs> เป็นเอเลี่ยน หมูป่า ตัวใหญ่ มันง่ายเกินไป ที่จะบอกว่าชนะแล้ว โอ้โห โอ้โห ขวิดมา ขวิดมา ไม่ได้ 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 อุตส่าห์บุกไปไกลแล้ว ยิงหน่อย ตังค์ไม่มีแล้ว อย่าพึ่งท้อ อย่าพึ่งแท้ อย่าพึ่ง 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 สู้ไปก่อน สู้ไปก่อน ติตี้ต้านไว้ ติตี้ แค่หมูป่าตัวเดียวเอง อุตส่าห์ต้านไว้ต้องไกล ไม่รู้ว่า HP เหลือเท่าไหร่นะฮะ โอ้โห ยังไม่ออกมาครับ ฟาร์มเงินเตรียมเอาไว้ก่อน มาแล้ว รอ cooldown อยู่ แป๊บหนึ่ง เงินพอแต่รอ cooldown ยิงไปก่อน โอ้บินไปแล้ว บินเร็วมากเลยรอบนี้ เดี๋ยวก่อนครับ cooldown นานมากเลย ไม่น่ารีบเรียกมาเลยอย่างนั้น ต้องค่อยเรียกอ่ะ จะแพ้ไม่ได้นะเฮ้ย โอ้โห บินไปแล้ว โอ้โห HP เท่าไหร่เนี่ย HP เหลือ 83% อ่ะมาต่อเลย ไม่งั้นเสีย level max ฟรีนะฮะ มาแล้ว โอเค โอเค มาให้ครบเลย ทุกตัว มา ยิงไปก่อน มาให้หมด มาให้หมดทุกตัวเลย ช่วยกัน เหลือไม่กี่ตัวแล้ว โอ้โห บินแล้ว เรียบร้อย แกจะทนเกินไปแล้วนะ โอ้โห มีผีเสื้อมาอีก จัดการให้ได้ จัดการบอสให้ได้ cooldown หมดเลยฮะ รอ cooldown กันอยู่ อ่ะ ยิง ยังไม่บินอีก โอ้โห แมวตาฟ้าช่วยหน่อย โอ้โห ถึงบ้านแล้ว ว้าวโอ้บินแล้วนะ บินแล้วเมื่อกี้ โอ้เปลืองอาหารแมวมากเลย <laughs> บอสบินไปแล้วฮะ เพิ่งจะมาบินตอนสุดท้ายอ่ะ โอ้โห ไปเลย โอเคฮะ โอ้กว่าจะบุกมาถึง อย่ามีอีกนะ พอแล้ว สู้ยากมากหมูป่า เหลือ 300,000 กว่า สู้หน่อย สู้หน่อย damage อะไรจะแรงขนาดนั้น โอเค โครนอสมาอีกตัวหนึ่ง อ่ะ วางไม่ได้แล้วฮะ เต็มพื้นที่ แมวเต็ม อีกแสนเดียว โอ้ กว่าจะได้ เรียบร้อย 30,000 เอง สรุปยังไม่ใช่ด่านสุดท้ายเหรอ นี่ไงมีมูลอีก <laughs> เดี๋ยวคงต้อง up level ของแมวสักหน่อยนะฮะ แล้วค่อยไปสู้ แต่ปัญหาคือ XP ไม่มี ต้องซื้อด้วยอาหารแมว โอ้โห 1,500 เลยเหรอ